ดูพี่ๆดิโอ
อืม อ่ามีใส่เนี่ยหนูเอาออกอีกแล้วเนี่ย
น้องวิดพื้นยังพี่เล็กเฮ้ยพวกเองก็เอาหาเนาะ
อืม เออเดี๋ยวป๊าป๊ามาป๊าป๊าไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยน่ารักจังเลยย่า
ถ้าโตอีกหน่อยนะติดใครสักคนนะตายบอกเลย
น่าติดพ่อเขามากกว่าพี่เนนี่ชอบให้พ่ออุ้ม
นี่ไงเวลาพ่อแบบออกนอกสถานที่ทำคลิปพาไปด้วย
อืม
หนุกเลย
ใส่ถุงมือหน่อย
หนุกดิ บรรลัยน่องเลยพวกกูอุ้มกัน
เอ้ย
<laughs> อุ้ม
สลับกันอุ้มกันสนุกเลยอะ
โอ้ยจะร้องจะร้องไหนแม่ดูดูปากดิ
เออน่ารักเออ
อืม
ดีอะขาวอะลูกหึ
อืม
ในในเกมดูดูอ่ะของจริงก็น่ารักนะ
ดีนะขาวลูกนะ
เลี้ยงลูก
อืม ไม่สงสัยอะไรหนูสงสัยอะไร
น้องไม่เตะบอลเหรอ อืมไอพวกนี้
หนูสงสัยอะไรลูกอืม
ดูดูดู
ไม่เธอมองอะไร
ดูอะไรยะดูพี่เฟิร์สเหรอ
อืมใครอ่ะไม่คุ้นเลยใช่ไหมเสียงไม่คุ้นเลยเนาะ
อืม
อืมไม่ใช่แบบป้าไม่ใช่แบบนี้นะ ใช่ป่ะ
อืม
โอ้ยเรายังโอ้ยเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นคนดูเธอบ้าเหรอหืม
อืมใช่ไหม
เธอจะบ้าหรือไง
อืม
เดอะบอสของดูอยู่
อืม อืม
น้องจมปอง
อืม
ทำไมเรียกน้องสมปองอ่ะฮะ
พี่เทน อืม
จมปอง
แล้วพี่สมปองหรือเปล่าเนี่ย
จมปอง
เขาบอกว่าเวลาพ่อแสบๆเนี่ยลูกผู้หญิงจะได้ผู้หญิง
อืมแบงค์ไงก็ล่าสุดแบงค์บอกว่าถ้าต่อไปลูกมีแฟนจะสแกนดี
จมปอง
อย่ามาห่วงนะอย่ามาห่วงหนู หนูเลือกความรักเองใช่ไหม
เฮ้ยพ่อชิวชิวหลาใช่ไหม
เออ
บ้าฮือ
อืมใช่ไหมลูก
จะหลับ
อืมทำไมอะไร
เฮ้ยดีนะไม่ร้องเลยอ่ะ
วันนี้ไม่ร้องพี่แต่ปกติ
อืม ดีไม่ตื่นคนด้วยประเด็นเลย
อืม
อืมด้วยความอยู่ในครรภ์แล้วแบงค์เพื่อนมาบ่อย
เออเนาะจริงๆมันน่าจะเกี่ยวเนาะ
เออ
เออเกี่ยว
พา
เออ
เกี่ยว
เออรู้ป่ะ
พาลุยตลอดไง
เออขนาดนอนข้าง stream ยังไม่ไม่ไม่ตื่นเท่าไหร่
อืม
เออพี่แบงค์เสียงดังเป็นไงอยู่คอนโด
ไม่ตื่น
โอเคฮะ
นอนได้ พ่อเราเสียงดัง
ไม่น้องบอกชินเสียงพี่ทุกคนอยู่แล้วได้ยินตั้งแต่อยู่ในท้อง
เดซิเบลเขาปกติอยู่แล้วพี่แบงค์อะ
ใช่พี่
เวลาใส่หูฟังอะ
โอ้โหเสียง
มันลดไม่ได้อยู่แล้ว
มันก็ดังเกินบางทีอะ
อู้
ใช่ป่ะ
สมปองบอกว่าได้ยินพี่ทุกคนในท้องหมดแล้ว
ดูคิ้วสิลูก
จำ
อืม
ยาวอยู่อะเนี่ย
ได้
เออคิ้วยาวอยู่เดี๋ยวคิ้วหนาพ่อไม่ดีลูก
สองขวัญก็บอกว่าดื้อนะ
นี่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 
เออนี่สองขวัญ
วาย
สวยอยู่นี่
สองขวัญแต่
เนื้อแมวกระจุกนะเหมือนพ่ออะกระจุกเนื้อแมวเนาะ
อืมไม่เอาหนาๆนะลูก
หนาแต่กระจุก
เออไม่เอาหนาๆลูกรู้เปล่า
หนาได้แต่อย่ากระจุก
แต่แบงค์มันหนาพี่กันไงก็มันไม่ออกต้องโกนอย่างเดียว
ก็หนาแต่กระจุกไงมัน ไม่
เหมือนปิงไง
ไม่ได้
ไอ้
โบไหมลูก
นี่ไงต่อไปให้ให้เอเธอร์ไป
แฟตไหม
เหรอ
ทำแก๊งดูไว้ต่อคุณดู อีกสักสิบยี่สิบห้าปีนะ
โอ้ เหี้ยเกมยังอยู่หรือเปล่าประเด็น
เปลี่ยนใหม่แล้วใช่
เออ
เปลี่ยนใหม่ใช่ไหมคะ อืม ใช่ไหมไอ้เธอ
เอเธอร์
เขามอง
เท่าไหร่อะออกมา
สามโลสองพี่
อุ้ยใหญ่นะน่ะ
หนูเลยต้องผ่าไง
ใหญ่จัดเลย
อ๋อ
เออต้องผ่า
อย่างกับผู้ชาย
อืมสามโลสองหนูโตมาหนูเกิดมาก็โตเลย
โอ
อย่างกับผู้ชายเลย
้
อืมสามโลสองพี่ หนูตัวใหญ่
ไม่ร้องเลยเก่งจัง
แต่หนูตัวยาว ดูจาก
เป็นการต้อนรับที่ดีมากเลยลูก
สูงไหมลูก
ไอ้โปมันบอกมันจะมาดูมันขี้โม้อะ
สูงไหมลูก สักร้อยเจ็ดสิบพอแล้วนะลูกไม่มีผู้ชายเอานะเกินนั้น
สูงไปนะแม่ว่าสักร้อยหกห้ากำลังดีนะ
มาดูน้อง
อืมไม่เกินเจ็ดสิบแล้วลูก
ใช่ป่ะ
นี่สูงนะพ่อก็สู
เกินนั้นไม่มีใครเอานะ
ง
ใช่สูงสูงเขาสูงพี่ตอนนี้ก็ห้าสิบเอ็ดแล้ว
บอกเลย
จมปอง
โอ้
อู้ เอาโอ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 จิ้วอะจิ้ว
แอร์โอ้ย
เก่งจังไม่ร้อง
เก่งจ้ะคนเก่งนะ
โชคดีนะเนี่ย
ตอนนี้ไม่ร้องพี่
ดูเหมือนไม่เกิดมาอาทิตย์หนึ่งเลย ดูเหมือนแบบเกือบเดือนเดือน
เออ
นี่ก็สิบกว่าวันแล้วจะสิบสี่สิบห้าวันแล้ว
เนี่ยไม่รู้สึกเหมือนแบบ
เขากินเยอะพี่เขากินเยอะ
เป็นเดือนละ
เขากินเยอะ แต่ก่อนสำหรับสารก่อนผ่านไปแต่วันนี้โคตรเหนื่อย
ไม่เอามีของเล่นยังอ่ะ
เขายังเล่นอะไรไม่ได้พี่ น่าจะคุยเอ๊ะเอ๊ะ
อืม อืม
อืม
โอ้ยเดี๋ยวหาวเดี๋ยวหาว
โอ้
เอ๊ะ
ง่วงหรือเปล่า
อืม
อืม เฮ้ยหาปิดปากด้วย ใช่ป่ะ
เออคนดูมึงก็เอเธอร์คนละคนแล้วบอกเออแชมป์แบบจีอะไรเนี่ย
อืม นี่หนูอยู่ไหนเนี่ย
จ้าตี
ไม่คุ้นเลยใช่ไหม
จ้าจี หนูได้ยินตั้งแต่ในท้องแล้วแม
ไปแล้ว
่
ไปแล้วนะดึงดังทีหนึ่งอ่ะ
เอ้ย คุณเฟิร์สแกล้งหนู ตาก็สองชั้นอยู่
ชื่นใจ
อืม
ไม่เห็นชื่นใจแล้ว
โอเคไหมลูกแบบโตมานี่อย่างนี้เลยนะพุ่งๆเลยนะนี่ดูดูดู
โอ้ยแดงหมดเลย
<laughs>
แต่ชอบนี่ชอบฟัดให้ฟัดแรงๆใช่แต่หนูกลัวแบบกลัวผมไปเนี่ยผมไม่มีเลย
โอ้แต่ผมดกมากเลยอ่ะ โอ้แบบดกเลยอ่ะดำ
เนี่ยตรงนี้กลัวตรงนี้ดีกว่ากลัวตรงนี้ดีกว่าเนี่ย
เออ
อืม
เนี่ยกลัวตรงนี้ดีกว่าเนี่ย
ไหนดูดิ
ผลจากงานการกินงาดำของมามี
เออเออไอ้นี่อยู่นะ
ลึกอยู่
โอ้ย
ผลจากการกินงาดำของมามีผมดกดำ
เนี่ยดำแม่เนี่ยบอกเลยอย่านะตรงนี้เนี่ยอย่านะ
ไม่เอานะลูก
พี่เฟิ
อย่าลึกนะลูก
ร์สนะพี่เฟิร์ส
เนี่ย
อย่าลึกนะลูก
<laughs> โห อะไร
อ่
หืมลึกเป
หยอ
า
ล่า
อ่ะ
อืมอ่า
แวะ อ่าออแอเนาะ อะไร
นอนไหมนอนไหม
ไม่น่าหรอ
ไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
อืม
เออคุยหาคนคุย
โอ้โหไอ้นี่ผิวยังนี่อยู่เลยเนาะ
ผิวแห้งผิวแห้งพี่
ไปแล้วลูกพักผ่อนเยอะๆนะคะตัวไวๆนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
อยากได้แบบโต๊ะไว้โต๊ะแตะแบบเดินได้แล้วอะ
โหอันนั้นหนูว่าเหนื่อยกว่าเดิม
เออซนซน
แล้วชนนี่หยิบนู่นหยิบนี่
ไม่เตียงสูงเลยประเด็น
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอ้มากพี่
เอามาลง
บ๊ายบาย
ลงไม่น่าได้แล้วไง
ตอนตอนช่วงคานอย่าเอามานอนด้วยนะ
ใช่ใช่เขาจะตกเตียงอะสิ
บ๊ายบาย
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 <laughs>
ไปแล้ว
ไปเล่าไปเล่าให้พักแล้ว
สรุปอยู่กับแม่สองคนร้องแม่ตีนะ นอนได้ไหม
ปึ๊บอืมให้น้องพัก เห็นให้แบบโอ้ยเดี๋ยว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  เห็นให้ปากหอมปากหอมคอ แต่ผิวดีมากกับผิวขาวมากพี่แบงก์ก็ขาวสาวก็ขาว แต่หิวข้าวแล้วเอาตรง
เบียร์ เบียร์อะไรอ่ะ
เบียร์บานเลยอ่ะ
เป็นบอย
ดิจิตัล
นี่เล่นอะไรกันน่ะ
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้
ไม่บอย ใจอีกแล้ว อะไรด้านหลัง ตกใจแล้ว
ก็ดีสายเช้าหน่อย
เสียงดัง ไอ้ มาเล่นด้วยเลย
ไม้เนี่ยโคตรหนักเลยเฮีย